สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะคะสำหรับช่องนี้นะคะจะอัปเดตในส่วนของรถยนต์ผ่อนถูกนะคะ ซึ่งเป็นรถซีดานรถอีโคคาร์รถซิตี้คาร์นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถยนต์งบน้อยอยากมีรถยนต์ใช้นะคะ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ Mas Used Car นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Suzuki Ciaz นะคะ ตัวนี้นะฟังก์ชันเนี่ยบอกได้เลยว่าจุกๆนะคะได้คือถ้าใน segment เดียวกันนะคะ รถคันนี้นะจะได้อะไรที่มากกว่าแบรนด์อื่นด้วยนะคะสำหรับ Suzuki นะคะ รถคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนแค่ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน เนี่ยสามารถกู้คนเดียวได้เลยนะคะ สามารถมีรถยนต์คันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสามารถจัดเข้าไปในยอดจัดได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ ใช้เงินน้อยในการออกรถนะคะ เพียงแค่จองรถกับมัดมาเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างเนี่ยสามารถรวมเข้าไปใน ยอดจัดได้เลยนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ ได้รถยนต์ไปขับผ่อนแค่เดือนละ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังเล็งรถไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนถูกๆ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟเนี่ยได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้ได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ลูกค้าเลขทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่ล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยงามมากๆ ใหม่มากๆด้วย ตัวนี้นะคะ รถได้เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราดูแลรถอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะ ลูกค้าจะได้เป็นรถสีดำนะคะ ทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะ ด้านในพอดีมาเปิดไฟไว้นะคะ ตัวนี้ได้ทุกอย่างมาเดิมๆหมดเลย ตัวนี้แอบเปิดกระจกไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รถเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้รถเป็นปีใหม่ ไมล์น้อยมากๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง แม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ ลูกค้า ล้อกระทะนะคะ ได้เป็นดิสเบรกล้อหน้านะคะ ตัวนี้ลงล้อก็หล่อเลยนะคะ บอกได้เลยว่าลงล้อก็หล่อแล้ว แค่ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รุ่นอื่น จะได้เป็นไฟ multi นะคะ แต่ตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ลูกค้า ได้ body ใหญ่กว่านะ ได้คือ body เขาเนี่ยพอๆกับ นิสสัน Almera เลยนะนะคะ ตัวนี้พาเดินดูรอบๆกันหน่อยนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สปอยเลอร์ สเกิร์ตรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังนะคะจะมีตกแต่งด้วยสีแดงด้วยนะคะ นี่สีดำตัดกับสีแดงสวยมากๆเลย เหลือแค่ลงล้อเท่านั้นเอง ลูกค้าหล่อเลย เหลือแค่ลงล้อเท่านั้น นะคะ ตัวนี้ ข้างหลังนะคะ ติดไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่สเกิร์ตรอบคันเลย นะคะ สเกิร์ตนี่ เป็นคลิปแดงตัดกับตัวรถสีดำสวยงามมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่แก้มนะคะ ด้านซ้ายขวานะคะ กระจก นี่กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ นะ ลูกค้าอยากตกแต่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวก็พอแล้วนะ สวยเลยนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ เปิดไฟรอไว้แล้ว เพราะว่าด้านในตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะ เบาะนี่ความสะอาดนะคะ ดูดูได้เลย เบาะปีกเบาะนะคะ คือใช้งานน้อยมากๆ ตัวนี้นะคะ ได้เบาะผ้านะคะ สีดำแล้วก็ตัดกับพรม นะคะ สีแดง แบบนี้นะคะ มีการเล่นเส้นสายนิดนึงตรงแผงประตูนะคะ นี่จะเป็นสีแบบเป็นเทาเข้มๆนะคะ ตรงนี้นะ นะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากนะคะคันนี้ กว้างขวางเลย นะคะ พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวนี้มาที่เครื่องเล่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ได้มาเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะคะ นี่ แล้วก็ช่องแอร์นะคะ จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือแบบ manual นะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สีแบบเทาเข้มๆนะคะ ตัวนี้ตัดมาให้ความแบบสปอร์ตหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟ ตรงนี้นะคะ อันนี้เปิดไฟไว้เพราะมันค่อนข้างมืดเลยทีเดียวนะ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลนะคะแบบ อ่าอนาล็อกนะคะ นี่มีที่พักแขนนะคะ ตรงนี้บุนุ่ม อ่าบุนุ่มหุ้มหนังนะคะ คือคันนี้ผ่อนถูกแล้วก็ได้รถที่ body ใหญ่ด้วยนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีประตูนะ แล้วก็พรมด้านในเป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยอยู่นะ นี่ด้านหลังนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ มีจุดวางแก้วน้ำนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ นี่ กว้างกว้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเปิดประตู เออเปิดฝากระโปรงหลังให้ดู ฝา โอเคค่ะ มากันที่ฝาฝากระโปรงหลังนะคะ ตัวนี้ภายในกว้างขวางมากๆ แล้วก็มีถาดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาเปิดของนะ จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้บ้าง แอบดูเหมือนเดิม อึ๊บ ก็จะเป็น แม่แรงนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือนะคะ ตัวนี้ ติดตั้งไปให้ มี มีไปให้นะคะ ไปดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะคะ ไปดูฝากระโปรงหน้า นี่นะคะ ห้องเครื่องสะอาดแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ ลูกค้า ภายในห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ รอยมาร์กต่างๆนะคะ นี่ซีลทางมะพร้าวนะคะ มีให้เห็นกันอยู่นะ ตัวนี้ก็ ไว้ใส่ น้ำนะคะ นี่คานเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ผ่านการชนหนักมาเลยนะ สำหรับคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรมาจองได้นะคะ ไม่เข้าใจเรื่องไฟแนนซ์ตรงไหนก็สอบถามกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยเครดิตจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเคส by เคสนะคะ สนใจออกรถคันนี้นะคะ โทรได้เลย ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า ฝาก Suzuki Ciaz คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ